Is it the sun or you that makes me rise anew?
ช่วงเวลาพิเศษที่สุดของคุณ เป็นแบบไหน
Take my passion to a new day.
เป็นสัมผัส ที่ดื่มด่ำได้ไม่รู้เบื่อ
Inspiration, let me breathe these fine creations around me.
เป็นความละเอียดอ่อนที่รู้สึกได้
New sunlight on my face.
เป็นความแตกต่างที่น่าหลงไหล
I can feel it inside.
เนสกาแฟโกลด์เครมมา
It's waking
ที่สุดของกาแฟผงละเอียดสีทอง
makes my heart ache for more.
ผสานอาราบิกา
And it's you when I'm feeling finest moment.
พร้อมชั้นเครมมาเนียนนุ่ม เปลี่ยนทุกช่วงเวลาให้เป็นเวลาที่พิเศษ
You and me.
NESCAFÉ GoldCrema
ที่สุดของผม NESCAFÉ GoldCrema เท่านั้น